สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับในบ้านสวนเกษตรทศพิชนะครับผมขออนุญาตนำพาท่านผู้ชมนะครับ มาเบิ่งประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าวเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของเยี่ยมประเพณีของคนอีสานไปนะครับให้ลูกหลานได้เบิ่งนะครับ เพราะว่าการลงแขกเกี่ยวข้าวทุกมื้อนี้นะครับหาเบิ่งได้ยากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนมากก็ใช้รถเกี่ยวใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับท่านผู้ชมนะครับ
นายครับวันนี้ครับที่เฮ็ด กิจกรรมเกี่ยวข้าวลงแขกมื้อนี้ นะครับ ให้นาย บอกความเป็นมาว่าเฮาอนุรักษ์จังไดแบบใดลักษณะนี้ครับเชิญครับ
ครับ ขอบคุณครับ ก็ อยากจะนำเรียนนะครับว่าการลงแขกเกี่ยวข้าวปัจจุบันนี้มันเริ่มที่จะหมดไปแล้วนะครับ ในส่วนของอำเภอสำโรงเองซึ่งเป็นเมืองอินทรีย์เมืองเกษตรอินทรีย์นะครับ เราก็ตระหนักว่าการลงแขกเกี่ยวข้าวเนี่ยเป็น วิธีการหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้การเกษตรอินทรีย์มันยังคงเหลืออยู่เพราะว่า มันจะทำให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่ผู้ทำการเกษตร และที่สำคัญคือ การลงแขกเกี่ยวข้าวเนี่ยนะครับ มันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของเรา แล้วก็มันเป็นการคัดเลือกสายพันธุ์ข้าวไปในตัว เพราะว่าปัจจุบันนี้คนไปใช้รถเกี่ยวข้าวเยอะ ซึ่งรถเกี่ยวข้าวนั้นมันจะ มี เมล็ดพันธุ์ปนมานะครับ ทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าหลายๆพันธุ์เมล็ดหญ้าด้วยปนเข้ามานะครับทำให้พืชผล ของข้าวมันลดลง นะครับ มันทำให้ข้าวเนี่ยมันไม่หอมไม่นิ่มไม่ เหมือนข้าวสมัยเก่านะครับ เราก็เลยคุยกันว่าควรที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีเกี่ยวข้าวไว้นะครับ
นาย คิดว่าเขาจะอนุรักษ์และก็ถ่ายทอดให้กับลูกหลานที่ เขายังบ่เคยเฮ็ดลักษณะนี้ มีแนวทางที่จะให้ลูกหลานเขาเนี่ย หันมาลงแขกเกี่ยวข้าวจังไดนะครับ
ครับ ก็อยากจะ ฝากนะครับว่าเรื่องประเพณีลงแขกเนี่ยนะครับ มันหลาย ๆ อย่างที่เป็นการลงแขกนะครับทำการเกษตรนะครับ ซึ่งมันเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมเราที่ ทำและสืบทอดกันมานะครับ เพื่อที่จะมาขอแรงจากเพื่อนบ้าน นะครับ เอาไปช่วยทำ เก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรของตัวเองพอ อีกบ้านหนึ่งนะครับ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็จะมาขอแรงกันสลับกันไปสลับกันมานะครับ ซึ่งมันเป็นการลดค่าใช้จ่าย นะครับ ให้กับการลงทุนทางการเกษตร และที่สำคัญคือมันเกิดความผูกพันความรักความสามัคคีได้พูดคุยกันได้ทำงานร่วมกันได้เห็นอกเห็นใจมันสร้างความอบอุ่นในครอบครัวนะครับ ในครอบครัวญาติพี่น้องนะครับ ซึ่งประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวนี้นะครับ ก็เป็นประเพณีหนึ่ง ที่ ควรที่จะอนุรักษ์ไว้ตลอดเพราะว่ามันเป็นการลดต้นทุนการผลิตที่ดี แล้วก็ที่สำคัญคือทำให้เราได้ลงไปดูในแปลงนาว่า มันมีความสมบูรณ์ยังไง ปีต่อไปเราจะปรับปรุงยังไงนะครับ เพราะว่าเวลาเราลงแขกเกี่ยวข้าวเราแล้วลงไปเหยียบในพื้นที่นา มันก็จะมองเห็นทั้งวัชพืชทั้งความงามของต้นข้าวต้นหญ้านะครับ เห็นหลาย ๆ อย่างนะครับ เราจะได้วางแผนว่าปีหน้าเราจะทำยังไงให้มัน งามกว่าเดิมให้มันได้ผลผลิตมากกว่าเดิมนะครับ ต่อไปเป็นการสาธิตการ พอเราเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะตากไว้ประมาณ 3วัน
มันอยู่ประมาณนั้นแหละอยู่
พอข้าวแห้งเราก็จะเริ่มเก็บข้าวเพื่อเอาขึ้นไปลานเพื่อที่จะไป นวดหรือไปตีตามภาษาอีสานนะครับ ตีข้าวนวดข้าวนะครับ สมมติว่าตอนนี้เราตากครบ3 วันแล้วนะครับ เราก็ต้องเก็บเกี่ยวนะครับ ถ้าเอาไว้ก็มันจะกรอบหรือว่าหนูหรือสัตว์อื่นมันจะเอาไปกินหมดนะครับ วิธีมัดก็ครับก็ง่าย ๆนะครับ ก็เอาตอกไม้ไผ่เรานี่นะครับมานะครับ
มา กระทินก็มัดผู้ใหญ่ก็มัด
เก็บ มัดข้าวนะครับ ที่เราเกี่ยวแล้วนะครับ วิธีก็เอาตอกใส่มือนะครับ แล้วก็เอาข้าวให้มัน เสมอกันนะครับ เอาตะกระแทกกับลำตัวเราอย่างนี้แล้วก็วางนะครับ วางแล้วก็ดึงข้าวขึ้นมานะครับก็ขออนุญาตนะครับ ดึงส้นไปด้านหน้า อีกส้นหนึ่งส้นหนึ่งด้านหลังนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้เท้าเนี่ยเหยียบนะครับ เหยียบแล้วก็ดึงมันก็จะมีเสียงดังนะครับ เพื่อจะทำให้มันแน่นขึ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะบีบหมุน นะครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาโบราณเรานะครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะได้ข้าวที่สามารถเอาขึ้นเป็น ลานได้นะครับ อย่างนี้นะครับ
ครับผม
ต่อไปก็ใช้ไม้คันหลาว หาบนะครับ ขึ้นสู่ลานนะครับ เพื่อจะเอาไปนวดนะครับ ก็จะเสร็จขั้นตอนการเก็บข้าวจากแปลงนาขึ้นสู่ลานนะครับ ตัวนี้ก็อนุรักษ์ไว้เด้อดิ เฮ็ดไว้ขึ้นหน้าเพิ่มมาก็ได้ ต้องมันเฮ็ดขึ้นมาเพื่อให้มันถูกเข่ามันออกอย่างเรื่อยขึ้นมาเนาะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสิริสิขา รตเตตลิเขวิมาเนทิเประเถจะคาเมสาธุสาธุเป่าสังไอเนเด้อ
ลีลานะครับ การแกว่งสนู
ออกกำลังกายไปได้ตัวครับ ไถหน่อยก็มี หางไถหน่อยผมไปแดง ดูเป็นอนุรักษ์นะครับ
โอ้ยแอลเพิ่นเบิ้งได้แอลเพิ่นนั่นแอลเซ็กซี่ครับ
โอ้ยเนาะ
แอวเพิ่นไปทางหน้าแล้วครับไปทางกรรมการหมดครับคุณ
เออ ลีลาเพิ่นสิออกกันย้อนเสียงตบมือได้เนาะ
แมนครับผม
ค่ะ
ป๊าด
เออนะคะฮึบ
ปาดมีหนุมานลอยฟ้าตุ๊บโอ้โห
เป็นจังไดเป็นจังได
ของแท้แล้วครับนี่ โอ้ยปุ่นปุ่นปุ่นไปตั้งกองฟาง มานั่น โอ้โห
สามารถแกงสนุกเป็นดนตรีร็อกได้สุดยอดเลยค่ะ
ตายตายไปดิกรรมการโอ้ยกรรมการตะลึงแล้วครับพี่น้องครับเอาท่านผู้ชมปรบมือดังๆให้ด้วยครับผมโอ้โหโซแดนครับผม โอ้ปรบมือส่วนๆเลยนะครับโอ้โหลีลานะครับมีลีลานะครับ โอ้โหมีจังหวะลีลานะครับ โอ้โหมีลีลาอ่อนช้อยด้วยนะครับผม
โอ้ยเนาะ